วันนี้นะครับผมจะพาให้ทุกท่านมาทำความรู้จักกับผู้ชายที่มีอิทธิพลมากในโลกตอนนี้ในเรื่องของแอปพลิเคชันที่เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์ก มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเกิดวันที่ 14 พฤษภาคม ปี 1984 เขาเกิดในนิวยอร์ก มีความสนใจในการเขียนโปรแกรมตั้งแต่ยังเด็กจนกระทั่งเข้าเรียนมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ในปี 2004 ขณะที่ยังเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มาร์คได้ร่วมก่อตั้ง Facebook แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่มีผู้ใช้หลายล้านคนทั่วโลก Facebook เติบโตอย่างรวดเร็วและกลายเป็นโซเชียลมีเดียที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ก็เผชิญกับความท้าทายหลายอย่าง เช่น ความเป็นส่วนตัวและการใช้งานในข้อมูลของผู้ที่ใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กตัวนี้ ปัจจุบัน มาร์คมีมูลค่าทรัพย์สินประมาณ 110 พันล้านดอลลาร์ และยังคงพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆผ่าน Meta ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Facebook The biggest risk is not taking any risk ความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการไม่กล้าเสี่ยงอะไรเลย มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก